โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะเรามาอยู่กับเกม Poppy Playtime Poppy Playtime แบบไม่ธรรมดาด้วยนะฮะ มันจะมีตัว E ของเราใช่ไหมแล้วต้องออกเสียงแบบ E โอเคนะ เฮ้ย มีเพื่อนเข้ามาด้วยนะฮะ ว่าสวัสดีคุณชื่ออะไรเหรอผู้หญิง คุณผู้หญิง ไม่ต้องมาทำหน้า อย่างนั้น เฮ้ยนี่มันไฮฟลายนะไฮฟลายไฮฟลาย ไฮฟลายเรื่องอะไร เหมือนเราให้เหมือนเขาให้เราใส่รหัสนะฮะ แล้วเราก็จะผ่านไปได้ เดี๋ยวเราขอเดี๋ยวผมขอหารหัสก่อนนะฮะ มันน่าจะอยู่ เฮ้ยนั่นมันไฮฟลายไฮฟลาย อันนี้อะไร
เปล่าดูหนังตลกอยู่ นี่เดี๋ยวแพรโชว์สเต็ป
โค้ดสามสองหนึ่งอ๋อ น่าจะเป็นรหัสอันนั้นแน่ เฮ้ยนั่นมันพี่บึ้มแขนใหญ่นี่ โค้ดสามสองหนึ่งเนี่ย
นั่งบนเก้าอี้ด้วย
ออกไปเพื่อน ออกไป นี่ดู สามสองหนึ่ง นี่ ถูก เป็นไงล่ะ หล่อเท่ หล่อเท่ โอเค โอ้ ทุกคนดูฮักกี้วักกี้ไฮฟลาย ไฮฟลายไฮฟลายไฮฟลาย ผมอาจจะอ่านตรงนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยไฮฟลายไฮฟลาย โอเค เราต้องเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนนำเลย เพื่อนเคยเล่นปะเลย โอเคนะฮะ ผมกำลังจะเน็ตหลุดในช้าๆ
มันเป็นแค่หนังแต่ข้าตกใจ หนีดิเฮ้ยหนี
อะไรครับเนี่ย อยู่ดีก็เห็นไดโนเสาร์เจ้าบ้านั่น เอา
อยากอยู่ในเกมนี้
มันเหมือนจะไม่ตามเนื้อเรื่องนะ เพราะ เอิ่มเขา ต้องแบบ เอา อะไร มันไม่มีฉากแบบนี้นะ โอเค อะไรอะไรมองหน้าทำไม เฮ้ย ถ้าท่านผู้ชมเคยเล่นมันไม่ก็บอกผมด้วยนะ ผมไม่เคยเล่น
วาดแมวถูกแหละเดี๋ยวจะน้อยใจกัน ช่วงนี้กระแสอะไรมา
มันไม่มีปุ่มวิ่งเหรอวะ
ก็มีแต่ว่าไม่มีเน็ตอยู่ดี
เออ
ทำการบ้านดีกว่าชัวร์สุดไม่โดนด่าแต่ได้คะแน
ไฮไฟไฮไฟไฮไฟ ทำไมมันมืดมืดวะ ไม่มีไฟฉายปะ มีไฟฉาย ไฮไฟไฮไฟ เปิดไม่ได้ ลองมาทางมืดๆทางนี้ดูนะ โอ้โหแสงสว่างระดับ epic
เฮ้ยมันชนะแล้วแฮร์รี่ยังไม่ได้
ทางนี้ได้ปะ ทางนี้ ไม่ได้นะ ทางนี้ เดี๋ยวโอ้
อะไรก็ไม่รู้
แขนใครอะโอ้แขนสุดสามดีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองไปทางนี้ดู ดีนะมีน้องอยู่ มีน้องอยู่ด้วย โอ้โห เอพิก ทางไหนวะ กูนึกว่าตา ตกใจหมดเลย อะไรอะ โอ้โหโอ้โห เฮ้ย ห้องอะไรกันครับเนี่ยว้าวว้าวโอ้โหกอดกูด ว้าวสามดีสามดีสามดี เฮ้ยเราทำยังไงอ่ะ เราต้องขึ้นบันไดเหรอ นี่ หยอก เฮ้ยทำไงวะเนี่ย
ใช่กายโปรเกมเดี๋ยวก็ล่วง
เออมันกลับไป
เฮ้ยมันทำได้ยังไง
เฮ้ยมันเข้าไปแล้ว
สิ่งที่เราไม่รู้คือแต่ลูกยืนอยู่ข้างหน้าห้องนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้กอดดุด อะไรครับเนี่ย เหมือนเขายังสร้างไม่เสร็จนะฮะ มันเข้าไปในนี้เหรอ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องมาทำโอ้
Dina dina rika su.
กอด เล่นใหม่เลยเหรอ โอเคเดี๋ยวผมจะใส่ไปตอนนั้นเลยแล้วกัน ปีลันเฮ้ยเฮ้ยมาเข้ามาด้วยอ่ะเฮ้ยไอ้ปีลันสปีลันสปีลันนู สปีลัน โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคลิปมันไม่มีสาระอะไรเลยนะครับโอเคมาเล่น Poppy Playtime ผมไม่ได้ว่าเกมเขาไม่มีสาระนะก็คือ เกมเขา ก็ค่อนข้างดีเลยนะผมไปดูพี่แป้งเล่นโหยัง น่ากลัวตกใจเลยนะ ส่วนในห้องนั้นเดี๋ยวเรามาไขไขไข เรามาไขปริศนากันใหม่นะฮะไป บ๊ายบายครับ